ราชทัณฑ์แจ้งข่าวหาม นาราเครปกะเทยส่งโรงพยาบาล พร้อมเผยอาการล่าสุดค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน นายสิทธิ สุทธิวงศ์ รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์และโฆษกประจำกรมราชทัณฑ์ เปิดเผยถึงกรณีที่มีผู้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กด่วน นาราเครปกะเทย ถูกพาตัวเข้าโรงพยาบาลราชทัณฑ์อีกรอบ จะต้องเย็บแผล เพราะมีอาการฉีกขาด กรมราชทัณฑ์ตรวจสอบข้อมูลแล้ว และได้รับรายงานจากผู้บังคับบัญชาเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร แจ้งว่านายอธิวัฒน์ ประทุมถิ่น หรือนาราเครปกะเทย คดีร่วมกันฉ้อโกงประชาชนที่รับตัวคุมขังไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองห้าหกหก จนถึงปัจจุบันไม่มีการส่งตัวไปโรงพยาบาลแต่อย่างใด มีเพียงแต่อาการเล็บเท้าฉีก ซึ่งได้รับการใส่ยาที่แผลดังกล่าวแล้ว ที่สถานพยาบาลภายนอกเรือนจำ และส่งตัวกลับเข้าแดนคุมตามปกติ ไม่ต้องเย็บแผลตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใด นายสิทธิกล่าวต่อว่ากรมราชทัณฑ์ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข่าวบิดเบือนหรือข่าวปลอมที่อยู่บนโลกโซเชียล และขอให้ติดตามข้อเท็จจริงจากช่องของกรมทัณฑ์เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องต่อไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ